สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Scrap Mechanic Survival อ่ะวันนี้ผมจะไปทำอะไรกัน ไป warehouse นี่ โอ้โห <laughs> ดูที่ฟาร์มไม้ไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้จะพอป่ะนะ ฟาร์มเยอะเลย เดี๋ยวผมพาไปดูฟาร์มก่อน ผมสงสัยว่าเนี่ยบางทีอ่ะรดน้ำแล้วอ่ะ รดน้ำแล้วมันนั่นอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มัน นั่นอ่ะ มันเหมือนไม่ได้รดอ่ะเห็นป่ะบางทีชุ่มบางทีไม่ชุ่ม เนี่ย เห็นป่ะเหมือนว่ามันได้ดินฟรีนะ เอ้ย แป๊บนะอันนี้มันบั๊กหรือไง เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะหมดเปล่า ถ้าไม่หมดนี่คือบั๊กแล้วนะ <laughs> เฮ้ย เอาจริงๆดิ เฮ้ยบั๊กเหรอ เวรละเอาดีป่าวะเนี่ยหรือว่าทิ้งดี <laughs> อ๋อหรือว่ามันอยู่นานๆแล้วมันนั่น มันขยายไม่รู้ไม่แน่ใจอ่ะ แต่ก็ พอใช้ได้อยู่นะ เพราะขี้เกียจหาดินแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะ ต่อแล้วกัน ไอ้ก็ยังดีนะเนี่ยได้ดินมาฟรี <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาดีด้วยวะ แต่บางเห็นปะ บางอันมันบวมบางอันไม่บวม เหมือนมันบวมขึ้นมาเองนะลองดูดิ อันนี้ไม่ได้ นี่มันกระพริบกระพริบอะ ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรืออะไรนะเดี๋ยวค่อยมานั่นแล้วกัน ผมใช้มันไม่น่าใช่บั๊กหรอกมั้งมันอาจจะเป็นแบบอยู่นานแล้ว มัน ได้ผลผลิตดินอะเห็นว่าเวลาดึงไปเรื่อยๆดู มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ เวลาจะถึงสุดอะมันจะสีมันจะออกเข้มๆลองดู <laughs> เหมือนว่าผมทำฟาร์มมานานเห็นนะสีเข้มแล้ว เนี่ย หาย มันเป็น บั๊กเหรอ ไม่น่าไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวขออีกสัก 2-3 อัน <laughs> ขี้เกียจหาดินด้วย ต้องปลูกแครอทอะ เอาไว้งี้ก่อน โอเค เดี๋ยว เราไปเจอกันที่ warehouse เฮ้ยแป๊บนึงผม ต้องเอาของกินไปด้วย เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ แล้วไปเจอกันที่ warehouse เลยครับ <laughs> มาถึงเช้าไม่ใช่อะไรนะ กว่าจะมาถึง นี่ ไล่เก็บของเนี้ยตามทางเลย โอ้โห <laughs> เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าดินเหรอวะ เอาไว้นี่ก่อน ไม่เอาหรอก <laughs> อ่ะไว้นี่ก่อน อ่ะ กว่าจะถึง warehouse warehouse 4 ชั้น นานจ้าจัด อ่ะจอไว้นี่ ที่สำคัญอย่าลืมเตียง เตียงนี่คือสิ่งสำคัญเลย มา warehouse ยังไงต้อง ก็ต้องตายอยู่ดีอะ <laughs> วางเป็นพื้นดีกว่า โอเค อ่ะ respawn ไว้กด อ่ะ เนี่ยอุปกรณ์ที่ได้มา ได้แต่น้ำมันหรืออะไรเงี้ย เอามาสัก อ่ะ เอา ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อย ของเต็มไปหมด นี่มันฝรั่ง เตรียมมาเยอะเลย ส้ม แบ่ง เอามา เอาไปอย่างทีละนิด <laughs> เอาไปหมดเดี๋ยวก็ตายไปอยู่ตรงโน้น แล้วไม่มีอะไรกินอีก <laughs> อ่ะ มีคีย์ เอาคีย์ไปหนึ่งอัน โอ้ ตั้งป้อมยิง ตุ้ม เล่นเยอะๆแล้วเริ่มกระตุกแล้ว <laughs> อยู่ใกล้ๆ sniper เดี๋ยว fast forward เลยดีกว่ามั้ง จะได้ไวๆ เฮ้ย มีฟาร์ม bot ด้วยเหรอ โอ้โห เวรแล้ว เอา เดี๋ยวนึงดูก่อน เอามาพอป่ะมะเขือ เอ้ย มัน พอโอ้โห แม่งเฮ้ย สิ่งที่ไม่คาดคิด โอ้โห มาเฉย โอ้โห แม่งมาไวด้วย ไม่ตายก็จุกอะจุกดิจุกดิจุกกล่องจุกกล่อง โอ้แม่งเอ้ยกลับหันโอ้แม่งวิ่งไวเกิน โอ้โหหันก็ ไม่ทันไม่ทันวะ เอื้อ โดนเป็นหนึ่งดอกโอ้โหโอ้โหเหยียบจนพังเลยเหรอ ไม่ออกมา ตายวะวันเนี้ย วิ่ง โอ้โหแม่ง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  เอื้อตุ้มไอ้ มีตัวมายุ่งโอ้โหโดนยิง headshot ตายเลยนี่ไงบอกแล้วต้องวางเตียงไว้นะ <laughs> เตียงมีประโยชน์จัดๆอ่ะโอ้โห ต้องไปซ้ำอีกดอกว่ะ เฮ้ยไม่ตายโอ้โหเกือบ เฉียวนิดเดียวเมื่อกี้ มันต้องตายแล้วแหละยิงไปตั้งเยอะแยะเฮ้ยระเบิดแล้วดิ ตูมเรียบร้อย โอ้โหกด ของ กดชิปการเอาของออกมานะชิป แบบดึงไวๆอ่ะ ได้คีย์มาอีกแล้วโอ้โห เดี๋ยวไปเก็บสักอันนึง อ่ะเดี๋ยวผมขอ fast forward ภาพไปเลยนะ เคลียร์ข้างล่างเนี่ย อ่ะโอเคครับเคลียร์ของเรียบร้อย สิ่งสำคัญคือไอ้นี่ <laughs> ไว้สร้างเสารถไฟ สำคัญมากบอกเลย เคลียร์หมดแล้วล่ะมั้ง น่าจะหมดแล้วแหละ เฮ้ย เคลียร์อยู่ป่ะ อ่ะเราไปทำเอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมขอเคลียร์แป๊บนึง วาด มาไงวะด้านหลัง โอ้โห ให้ตายเถอะ อยู่ไหน นัดเดียวร่วงเลยเหรอเมื่อกี้ ปกติ damage มัน 30 ไม่ใช่เหรอ ร่วงเลยเกินไป อ๋อ 2 ตัว ก็ว่าทำไมมัน damage แรงแรง อ่ะ พอแล้วแหละ เดี๋ยวมาเก็บตอนหลังแล้วกัน กินเข้า warehouse เลย เดี๋ยวผมจะเล่นแบบ เข้าไปผ่านเสร็จแล้ว เหมือนว่าถ้าผ่านแล้วอ่ะ ผมจะตัดโชว์ว่า ผมได้อะไรมาบ้าง แล้วผมบอกไว้ ว่าได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง เพราะถ้าผมถ่ายทุกชั้น น่าจะนาน นานเกินไป อ่ะ เดี๋ยวเจอกันชั้นแรกว่าได้อะไรบ้าง จะบอกด้วยว่าตายกี่ตัว <laughs> มันต้องตายอยู่แล้วแหละ เฮ้ย เดี๋ยวเก็บของกันแป๊บนึง มา เริ่มประเดิมชั้นแรกว่า มันจะโหดแค่ไหน <laughs> ไปกันแล้ว รอประตูเปิด ศึกใหญ่ โอ้โห ไม่ค่อยอยากเข้า warehouse เท่าไหร่ ถ้ามันไม่ได้ไอ seed นะ seed pineapple อ่ะ โอเคครับชั้นแรก โอ้โห ตายไป2ตัว <laughs> ดูของที่ได้ อันไหนบ้างวะ แบตเตอรี่ได้เยอะ อ้าว แบตเตอรี่ อ๋อนี่ ดูมันดิ เอามากี่ชุดวะเนี่ย โอ้โห เหลือแค่เนี้ย <laughs> ไปต่อชั้น2 โอ้โห เนี่ย ดูตอนขึ้น เฮ้ย ขึ้นลิฟต์ยัง อ๋อ รอลิฟต์มา มันก็อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ <laughs> แล้วไม่เปิด ดูนะ อ๋อ ลืมกด เหมือนมันว้าไปเลยอ่ะ เนี่ย ห้องเดิมนะ เดี๋ยวชิดๆก่อน ดูนะ <laughs> ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด เนี่ยมันขยับแบบ มันเลื่อนอะไรวะ <laughs> ชั้น2 อ๋อ ขึ้นยัง ถึงยังเนี่ย ตรงนั้นหลุดแล้วอะ แต่ตรงนี้ไม่โหลดเลย อ้าว ชั้น2นานจังอะ ถึงยัง รอโหลดเหรอ อ้าว ไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้ว โดนวาร์ปแล้ว อ่ะ เดี๋ยว จบชั้น2มาใหม่อีกรอบนึง <laughs> ดูว่าตายกี่ตัวอีกแล้ว ครับผม โอเคครับ มา ชั้น2จบ <laughs> เรียบร้อย ดูของ ผมไม่บอกว่าผมตายกี่ตัวนะ นับไม่ถ้วนนะ <laughs> โอ้ยเยอะจัด <laughs> เยอะจริงๆ ลิฟต์ถึงไหนแล้ว มันหลอกเรานะเนี่ย ลิฟต์อยู่เนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน ชั้น3หรือว่า จบชั้น3ดี อ่ะ อุปกรณ์ที่ได้มาก็มีประมาณนี้แหละ ไอเนี้ย โอ้โห ไม่ได้ได้มานะ ตายแล้วเข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ โอ้โห โคตร บอกเลยว่าเยอะเหมือนกันนะ นี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่เต็มละ แต่ผมยังไม่เจอกล่องเลยอ่ะ กล่องเขียวอ่ะ โอ้โห หาไม่เจอ ไม่รู้มันอยู่ไหนอ่ะ <laughs> หายาก นี่ชั้น3แล้ว ไวกว่าเสานู่นอ่ะ เสานู่นมีตัวยิงระเบิดด้วย สูงๆน่าจะมีนะ ตัวยิงระเบิด แต่ชั้นนี้ก็มีชุดเกราะแล้วนะ ตัวเกราะหนา อ่ะ มาชั้น3เดี๋ยวเจอกัน ตรงชั้นสุดท้าย ไม่ใช่ชั้นสุดท้าย ตอนจบว่ามีอะไรบ้างอ่ะจำดูก่อนมีอะไรบ้างอ่ะครับ อ่ะไปชั้นต่อไปโอ้โห อาหารหมดแล้วตอนนี้ ดูอุปกรณ์ที่ได้มา <laughs> อาหารหมดเลยโอ้โห ต้องตายอ่ะ นี่ไปชั้น4แล้วนะ ขึ้นลิฟต์ชั้น4อ่ะ ดูดิมันจะเปลี่ยนชั้นเปลี่ยนรูปป่ะ มันจะวาร์ปไปป่ะลองดู ต้องกินแอปเปิลจริงเหรอเอ้ยพายแอปเปิลเหรอไม่ได้ยังไม่ได้เมล็ด ไม่เป็นไรตายก่อนก็ได้ เอ้า มันขึ้นอย่างวะเนี่ย เมื่อไหร่ประตูเปิด What นานจังอ่ะ โอ้เปิดแล้ว เอ้าไม่วาร์ปด้วยเฮ้ยเจอกล่อง เฮ้ยกล่องข้างบนเห็นปะ เฮ้ยกล่องมันจะแอบตรงท่อเหรอ ไม่ได้ค่อยเข้าท่อเลย น้ำมัน มาทำอะไรวะ เดี๋ยวต้องเข้าท่อตรงนั้นอ่ะ มันต้องเปิด หาท่อ โอเคเดี๋ยว เจอท่อเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันตรงนั้น อ่ะมาเจออันหนึ่ง ดูดิว่า มันจะได้อะไร มันไม่ได้มันเลยสักทีวะ โอ้ได้ของกะโหลกมาก โอเคครับ ถึงแล้ว แต่ไอ้กล่องนั้นอะ ไม่รู้ทางเข้าอยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวค่อยลงมาหาแล้วกัน ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปชั้นสุดท้ายดูของที่ได้มา มันไม่คุ้มอ่ะเนี่ยได้มาแค่นี้ ทางนี้ผมไม่ได้ไปเลย มันน่าทางย้อนแหละเดี๋ยวค่อยกลับมา อีกทีแล้วกัน ให้ monster ตายหมดก่อน เหมือนว่าถ้าขึ้นไปแล้ว monster จะไม่เกิดนะ ชั้นสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยใช่ปะวะหรือชั้น3ไม่อันนี้ชั้น3หรือชั้น4วะชั้น4แล้วมั้ง ก็มันก็สุดท้ายแล้วดิ กล่องสีเขียวหายากมากเลยเนี่ยได้มา2อัน ทำอะไรกิน <laughs> หากล่องไม่เจอเลยเนี่ย เจอกล่องแต่เจอน้ำมันเนี่ยโอ้โหดู เจอน้ำมันเจอเนี่ยโอ้ ออกมาข้างนอกอะ ข้างนอกดันก็ไม่มีกล่อง เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนว่ามีอะไรไหม เอ้า มีกล่องให้ว่ะข้างบนนี้ ขอ ปึ๊บ ปึ๊บ ลุ้น โอ้โหมาทำไมเนี่ยบลูเบอร์รี่ โอ้โห มีกล่องให้แต่ เฮ้ยฝั่งนู้นก็ต้องมีดิ แม่งสุ่มแบบสุ่ม ไม่มีว่ะ ไม่มีอะไรแล้วแหละ อ่ะ เจอกันข้างล่างนะ แป๊บหนึ่ง ลงไปตายปะวะไม่ใช่หมายว่า มันใช่แมปเราปะเนี่ย ใช่ดิตรงนั้นแม่น้ำโดดไป ขี้เกียจลงลิฟต์ <laughs> บอกเลยไม่ลงอะลงงี้ดีกว่า นี่ไงอยู่ฝั่งโน้นโอ้ เก็บของ กลับบ้าน เฮ้ย monster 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 เอาไว้เงี้ยแหละไปเอาของดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมไปเอาของเอง เดี๋ยว สำหรับวันนี้ ก็ ขอลาตัวไปก่อนแล้วกัน ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า วันนี้สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ <laughs>